ปรากฏชัดแก่เราได้ จะทำยังไงกองทุกข์ถึงจะหมดสิ้น เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเรามีอยู่แล้วความทุกข์ ตั้งแต่เริ่มเกิดขึ้นมาเรามีอยู่แล้วความทุกข์ ทุกคนมี เป็นกฎไตรลักษณ์ อย่างที่เราเคยพูด ทุกขัง อันดับแรกคือทุกขัง ความทุกข์คือความจริง ทุกข์ก็เป็นทุกข์ ไม่มีเงินใช้ก็เป็นทุกข์ ไม่สบายก็เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะทุกข์ทั้งตัวเราและทุกข์คนอื่นเขาก็ทุกข์ตามด้วย นั่นแหละ เราจะไม่ให้เรามีความทุกข์เลย เราจะทำยังไง อย่างพื้นฐานเราก็ทำวัตรสวดมนต์ ทำจิตใจให้เบิกบาน ปล่อยวางกับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ปล่อยวางคือไม่ต้องไปยึดติด นิดวันน้อยก็คงจะทำได้ ทุกคน อย่างเราเช่นกัน ไม่ใช่ว่าแต่ท่าน เราก็มีความทุกข์เหมือนกัน ตราบใดที่เรายังไม่ถึงนิพพาน ตราบใดที่เรายังไม่บรรลุโสดาบัน บรรลุอรหันต์ หรืออนาคามี หรืออริยสงฆ์ คงจะยาก หมดความทุกข์ได้ อย่าไปหวังเลยกับคำว่าความสุข ความสุขนี้ไม่มีหรอก เราคือมีแต่สุข สุขกอไก่ สุขเหมือนปิ้งปลา <laughs> เนาะ สำหรับต่อไปก็จะเป็นบทพิจารณาปัจจัยสี่ ว่าด้วยบทที่ 1 จีวรัง ปาฏิสังขา โยนิโส จีวรัง ปาฏิเสวามิ ยาวะเทวะ สีตัสสะ ปาฏิฆาทายะ อุณณัสสะ ปาฏิฆาทายะ ดังสมากัสสวดาดาบาสิริงสัพพสัมปัสสนัง ปาฏิฆาทายะ ยาวะเทวะ หิริโกปินาปาฏิชาตนะทัง บทพิจารณาปัจจัยสี่บทที่ 2 ว่าด้วย ฉันอาหารบิณฑบาต ปาฏิสังขา โยนิโส ปิณฑปาตัง ปาฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัทายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยายะ ปานายะ วิหิงสุปรัตติยา พรหมจริยังคหายะ อิติปุราณัญจะเวทนัง ปาฏิหังขามิ นาวัญจะเวทนัง นะอุปเทสามิ ยาตราจะเม ภวิสสติ อนวัจจตาจะ ภาสุวิหาโรจาติ บทพิจารณาปัจจัยสี่ บทที่ 3 ว่าด้วยเสนาสนะ Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. บทพิจารณาปัจจัยสี่ บทที่ 4 ว่าด้วยคิลานเภสัช Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. เป็นการจบบทพิจารณาอาหาร บทพิจารณาปัจจัยสี่ ไปเป็นการแผ่เมตตาให้สำหรับตัวเองและก็สรรพสัตว์ ก็บิดามารดาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ ลูกหลานโรงเรียนที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวร โปรดเมตตา เทวดาอารักษ์ ทุกท่านทุกตน Sukhito homi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi อย่าให้ข้าพเจ้ามีความทุกข์ Ahaṃ avero homi อย่าให้ข้าพเจ้ามีเวร Ahaṃ abyāpajjho homi.